นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ 2565 ค่ะอาจารย์คะ โอ้โห เริ่มมาปีใหม่นี่ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์การระบาดของตัวโอมิครอนนี่ไปเยอะเลยนะคะ แล้วล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้เองทางกระทรวงสาธารณสุขเราเนี่ยประกาศเพิ่มยกระดับการเตือนภัยโควิดจาก 3 เป็น 4 ด้วยอาจารย์ตอนนี้หุ้นตกไป 20 กว่าจุดแล้วค่ะ อาจารย์ประเมินว่ายังไงบ้างคะ
อันนี้ธรรมดามากเพราะว่าจริงๆแล้วตัวหุ้นเองนะขึ้นมาเรียกว่าหลายหลายสิบจุดแล้วนะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาถึง new high ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นในตัวมันเองในแง่เทคนิคนะฮะมันพร้อมที่จะปรับตัวอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันเกิดขึ้นในช่วงซึ่งไอ้ตัวเลขของไอ้ตัวโอมิครอนเนี่ยมันเห็นชัดว่าเริ่มทะยานสูงขึ้นแล้วก็มีการเกณฑ์กันว่าในที่สุดมันจะขึ้นมาเป็นจำนวนหมื่นพูดง่ายตอนนี้อยู่ในขาขึ้นตรงนี้เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะฮะว่าไอ้ตัวตลาดหุ้นวันนี้ถึงมีการปรับตัวลงนะครับจาก2เรื่องเรื่องหนึ่งก็คือมีความนะจริงๆแล้วก็คือมาจากไอ้เทคนิคที่มันขึ้นมาสูงนะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือในแง่
ค่ะ
fundamental ก็คือไอ้ความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับโอมิครอนเอ๊ะมันชักจะร้ายแรงมากขึ้นอันนี้ก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งครับ
ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะทราบจากผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเนี่ยว่าตัวเชื้อเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงไปกว่าเดลต้ารวมไปถึงการเสียชีวิต แต่การระบาดที่ง่ายขึ้นมากๆ แล้วตอนนี้ผู้ติดเชื้อเนี่ยอย่างฝรั่งเศสเนี่ยอาจารย์คะ โอ้โหฝรั่งเศสนี่ 300,000 กว่าคนแล้วนะคะอาจารย์รายวันนะคะ
ครับจริงๆไอ้ตัวโอมิครอนนะฮะเราจะฟังดูนะฮะมันมีทั้งข่าวดีกับข่าวร้าย
ค่ะ
นะครับทีนี้ไอ้ข่าวดีไอ้ข่าวร้ายก็คืออะไรครับมันแผ่เร็วมาก นะครับบางคนก็บอกเนี่ย3 เท่าของเดลต้าซึ่งก็จริงเพราะว่าแผ่ไปถึงขนาดว่าในอังกฤษกับฝรั่งเศสนะฮะเราจะเห็นชัดหรืออเมริกาเนี่ยมันเป็น new high เลย นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นอันนี้คือข่าวร้ายนะครับไอ้ตัวข่าวดีก็คือว่าคนก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เคยแรง
ค่ะ
จำนวนคนที่เรียกว่าตายเรียกว่าร้ายแรงนะครับมันก็น้อยนะครับเพราะฉะนั้นในที่ก็เป็นข่าวดีกับข่าวดีอีกอันหนึ่งก็คือว่า ก็นักวิเคราะห์ก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายนะ เพราะช่วงสุดท้ายเนี่ยมักจะเหมือนกับคล้ายๆหวัดสเปนตอนปี 1918 แถวนั้นนะครับว่า
ค่ะ
พอมาถึงปั๊บเนี่ยมันมีการแผ่แต่แผ่แล้วมันเบาลง เบาลงปั๊บเนี่ยมาถึงจุดหนึ่งมันก็จะกลายพันธุ์ กลายมาเป็นคล้ายๆเรียกว่าโรคประจำถิ่นเหมือนกับพวกไอ้เป็นหวัดธรรมดานะฮะเราจะสังเกตดูก็เหมือนกับหวัดทั่วไปอ่ะคือตรงนี้
ค่ะ
ทีนี้ตรงที่มันเป็นประเด็นเอาข่าวดีข่าวร้ายเนี่ยมันมีประเด็นปัญหาที่เกี่ยวข้องในเชิงของยุทธศาสตร์ กับตัวเราเองด้วย เพราะว่าเราฟังทั้งสองด้านเนี่ยครับหนึ่งในนั้นก็คือว่าโดยคนทั่วไป คนจะมาตีความเอ้ย มันแผ่เร็วก็ไม่น่ากลัวอะไรเพราะอะไรครับมันก็ไม่หนักหนาอะไรนะครับแล้วก็อะไรครับก็ติดก็ติดไปเพราะฉะนั้นตรงนี้มันน่ากลัวเพราะว่าทันทีที่คุณมีความรู้สึกแบบนี้นะครับสิ่งที่ทำก็คือว่าคนจำนวนเยอะเลยนะครับซึ่งภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า complacency ก็คือมีความรู้สึกเฮ้ยไม่เป็นไรติดก็เหมือนหวัดอะนะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตดูว่าตรงนี้แหละครับที่เป็นส่วนที่น่ากลัวเพราะนั่นหมายความว่าหนึ่งพฤติกรรมของประชาชนทั่วไปแม้รัฐบาลจะบอกว่าคุณจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เริ่มที่จะละเลยละเช่นยกตัวอย่างนะฮะเราจะเห็นได้ชัดอย่างที่รัฐบาลสั่งเรื่องบาร์เอ่ยมาปรับมาเป็นร้านอาหารเสร็จแล้วจริงๆก็ลึกๆไม่ได้ปรับเป็นร้านอาหารมีร้านอาหารแต่มีกินเหล้ามีอะไรต่าง
อืม ค่ะ บังหน้าไว้อาจารย์
อันนี้ที่หนึ่ง
จำแรง <chuckles> ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันที่สองจำนวนคนที่เราดูอยู่นะเมื่อตั้งก่อนหน้านี้อาทิตย์กว่า2อาทิตย์คนนะครับไปตามศูนย์การค้าต่างๆหรือร้านอาหารเปรียบเสมือนเฮ้ยทุกอย่างมันจบแล้วทุกอย่างโอเคแล้วไม่เป็นไรเราฉีด3เข็มแล้วนะครับ3เข็มก็เยอะพอสมควร2เข็มไม่ต้องพูดถึงออกมาเยอะพอสมควรแต่คนที่ยังไม่ได้ฉีดมันก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับมันก็จะเกิดการผสมผสานระหว่างต่อให้2เข็มก็ยังติด3เข็มยังติดได้กับไอ้พวกที่ไม่ได้ฉีดเพราะฉะนั้นในกรณีเริ่มที่จะปล่อยปละละเลยเพราะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันเบาลงอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวที่ทำให้
ค่ะ
โอกาสที่จะขยายตัวแต่สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าดูนะครับว่าใน นักวิชาการหรือว่านะผู้เชี่ยวชาญของ WHO ก็มาเตือนว่าเฮ้ยคุณอย่าไปคิดว่ามันไม่มีอะไรนะ
อืม
เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยให้มันมีการ ติดเชื้อกันเยอะมาก มันจะส่งเสริมให้เกิดการกลายพันธุ์และกลายพันธุ์อาจจะรุนแรงมากกว่าเก่า
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังต้องน่ากลัวเพราะว่าถ้าปล่อยให้มันเกิดกลายพันธุ์ออกมาอย่างนี้นะฮะมันก็จะเกิดออกมาเยอะเลยเพราะฉะนั้นในกรณี สิ่งที่สำคัญก็คือว่า คิดว่าสิ่งที่รัฐบาลพยายามทำอยู่นะฮะก็ เป็นการสิ่งที่ทำที่ว่าถูกต้องแต่ว่าจะคุมได้ขนาดไหนหรืออะไรตรงนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นปรัชนีเพราะว่าการที่จะคุมอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับ2เรื่องครับคือ scenario เขาเรียกว่าภาพทัศน์ใช่ไหม
ฉากทัศน์
ผมเรียกว่า ภาพฉายนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่ารุนแรงที่สุดมันเท่าไหร่ทีนี้กระบวนการที่จะดูตรงนั้นนะฮะมันต้องหมายความว่าจะต้องล่วงหน้าไปก่อนล่วงนั้นพอล่วงหน้าไปก่อนเนี่ยก็จะเกิดประเด็นปัญหาว่าเฮ้ย ทางด้านประชาชนหรือว่าทางด้านธุรกิจก็มีความรู้สึกเอาอีกแล้วเหรอเนี่ยเอาอีกแล้วเหรอเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเกิดกระบวนการในลักษณะที่ชักจะไม่เคยพอใจและยิ่งอีกอย่างหนึ่งมีความรู้สึกเฮ้ยคราวนี้มันไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกมันเบา นึกภาพออกไหมตรงนี้จะมีปัญหาเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ขึ้นมาตรงสิ่งที่ตามมาคือเป็นเยอะจำนวนของเตียงจำนวนโรงพยาบาลจะกลับมาเหมือนเก่าอีกก็คือชักจะไม่พอนะครับแม้รัฐบาลจะมีส่วนดีก็คือประสบการณ์ให้ทุกคนใช้ที่บ้านมันไม่หนักหนาอะไรก็อยู่ที่บ้านเพื่อป้องกันไม่ให้มันเตียงมันไม่พอเพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่าสิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่ก็คือว่ามันกำลังขยายตัว สองมาตรการที่รัฐบาลทำอยู่ก็มีความเข้มข้นในระดับหนึ่งแต่ว่าจะเพียงพอหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับอีกตัวหนึ่งครับคือความร่วมมือของประชาชนทั่วไป
ค่ะ
ร้านค้าต่างๆอันนี้เป็นหัวใจที่สำคัญครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการร่วมมือกันเหมือนต่างๆก็ยังหวังว่าจะเหมือนกับในยุโรปคือในยุโรปนะฮะมันก็มีการดำเนินมาตรการคล้ายๆกับของเราอ่ะคือไม่ได้ล็อกดาวน์หมดนะครับอย่างเช่นแม้กระทั่ง
อืม ค่ะ
ทำงานเขาเรียกว่า work from home เนี่ยก็ไม่ได้ทั้งอาทิตย์นะฮะประมาณนะอย่างประมาณ 3-4 วันแล้วก็ในหลายต่อแม้กระทั่งโรงเรียนซึ่งโรงเรียนก็ยังไม่ได้ปิดในฝรั่งเศสแต่เขาที่ถกเถียงเพราะว่านักการเมืองอีกกลุ่มนึงก็ว่าให้คุณทำแบบนี้ไม่ได้มันติดเด็กนะครับแล้วมันสมัยขยายตัวมันก็เป็นถกเถียงทางการเมืองเพราะฉะนั้นในกรณีเขาก็หวังว่าไอ้สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะมันจะไปพีคนี่ในยุโรปนะฮะไปพีคประมาณสักกลางเดือนนี้แล้วก็มันมีมาตรการที่เกี่ยวข้องในทางการเมืองนะครับเช่นบางแห่งก็บอกพอพีคเสร็จปั๊บเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะหาเสียงเพราะอยู่ในช่วงของการหาเสียงของฝรั่งเศส
อืม
เพราะฉะนั้นอุทาหรณ์ตัวนี้ก็อธิบายให้เราฟังว่าเรายังไม่พีคขณะนี้กำลังขยายตัวอยู่ตัวเลขมันวันนี้มัน 3,000 กว่าเนี่ยมีการคาดกันถึง 10,000 กว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รักษาหรือว่าป้องกันช่วยกันทำนะฮะตัวเลขนี้มันจะเข้าไปสู่ไอ้ที่เราเคยตัวอันนี้ก็คงจะไม่ดีสำหรับในแง่ที่ว่าอะไรครับความเพียงพอของเตียงหรือทางอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นในกรณีก็อาจจะอธิบายได้สรุปว่าเรายังอยู่ในขาขึ้นรอบที่5แล้ว
ค่ะ
นะครับและตัวนี้อย่าประมาทแม้จะมีความรู้สึกมันไม่รุนแรงแต่ถ้าหากมีการประมาทมันเปลี่ยนจากไม่รุนแรงกลายมาเป็นรุนแรงได้เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนที่เกิดขึ้นกับอันที่2อย่างน้อยที่สุดข้อดีก็คือว่าเรายังสามารถอยู่กับไอ้ตัว
อืม ค่ะ
โควิดได้เรื่องของ social distance เพราะฉะนั้นธุรกิจหรือรัฐบาลเองก็คงไม่ได้จำเป็นต้องไปปิดล็อกดาวน์แบบในที่เกินก่อนเพียงแต่ล็อกดาวน์ให้เพียงพอคู่ขนานกันไปเพื่อที่จะทำให้ตัวเลขกันเนี่ยมันค่อยๆพีคและลดลงอันนี้คือสิ่งที่เรา ที่จะทำได้ดีที่สุดในช่วงจากนี้ไปครับ
ค่ะอาจารย์นี่แหมอาจารย์พูดถึงเรื่องล็อกดาวน์นี่ก็มีคุณสนั่นอังอุบลกุลก็ออกมาก่อนเลยนะบอกว่าไม่เห็นด้วยนะถ้าจะต้องมีล็อกดาวน์ทั้งประเทศเนี่ยมันเหมือนกับว่ากลับไปนับหนึ่งใหม่แล้วอาจารย์มองเห็นทิศทางแผนการเดินทางของเราต่อไปยังไงสำหรับประเทศไทยอะคะอาจารย์โดยเฉพาะในแง่ของเศรษฐกิจนะคะ
เรื่องเดินทางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมก็คิดว่าจริงๆแล้วนะฮะมันก็คงจะต้องเป็นแล้วแต่สถานที่พื้นที่เราคงไม่จะล็อกดาวน์ทั้งหมดแน่นอนเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีก็คงจะต้องไปดูว่าไอ้ตัวไหนที่มันถิ่นตรงไหนที่มันขยายตัวเยอะอันนี้ก็คงเรื่องของก็เรียกว่า
ค่ะ
selected ก็คือมีการเลือกที่ตรงนี้อันนี้สำคัญมากนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่เราจะทำกับอันที่สองก็คือที่สำคัญอีกอันนึงตอนนี้ก็คือว่า
อืม เลือกอยู่
รัฐบาลอาจจะร่วมมือกับเอกชนในส่วนของอะไรครับ distancing นะครับในการทำงานหรือทำอะไรตัวนี้ผมก็เชื่อกับที่สำคัญที่สุด ก็คือว่าความเคร่งครัด ในเรื่องของการอะไรครับในการใส่หน้ากากความเคร่งครัดในเรื่องของ social test ต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดกับประการที่4ก็คือว่ารัฐบาลคงจะต้องมีการเตรียมการสำหรับไอ้ตัวฉีดวัคซีนเพราะต้องยอมรับนะฮะมันมีกลุ่มที่สำคัญก็คือว่ามีวัคซีนที่3แล้วมันก็ยังช่วยได้มากขึ้นมาหน่อยแต่วัคซีน2มันยังช่วยไม่ค่อยได้มาก
ค่ะ
นะ2เข็มและอีกกลุ่มที่ไม่ได้ฉีดอันนี้เพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่รัฐบาลจะต้องเร่งในทำที่ตัวนี้ครับเพื่อป้องกันสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้แต่ขณะเดียวกันก็คิดว่าธุรกิจต่างๆเหล่านี้ยังสามารถเดินคู่ขนานกันไปได้ในระดับหนึ่งครับไม่ใช่หมายความว่าโอ้โหล็อกดาวน์ทั้งหมดธุรกิจมันย่ำแย่ยังไปได้ระดับหนึ่งถ้าหากว่ามีการทำคู่ขนานกันไปครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ของเรานี่ก็ต้องบอกว่าเริ่มที่จะมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆและธุรกิจเนี่ยเพิ่งจะเริ่มกลับมาเปิดได้เอาจริงๆว่าถ้าจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็น่าจะสักปลายปีที่แล้วนะคะนี่ก็เข้ามาล่วงเข้ามาปีใหม่แล้วอาจารย์ครับประเทศไทยเราเนี่ยมีเรื่องทางเศรษฐกิจอะไรที่อาจารย์ยังเป็นห่วงอยู่ไหมคะ
คุณครับเศรษฐกิจอันแรกที่จะเป็นห่วงนะฮะอันแรกหนีไม่พ้นเพราะว่าเราพึ่งพาเรื่องของท่องเที่ยว
อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้เห็นได้ชัดว่าท่องเที่ยวเราเนี่ยนะครับถ้าหากรวมท่องเที่ยวภายในเนี่ยมันปาเข้าไป 20% ของ GDP ท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยประมาณ12ปีที่แล้วเนี่ยคุณลองสังเกตดูนะโดยปกติมันมี40ล้านคนตอนปี 2019 ปีที่แล้วพยายามจะ บูสต์ให้มัน1ล้านเพราะว่าคิดว่า2เดือนหลังของปลายปีเอาก็จริงๆพอเจอโอมิครอนปั๊บหงายหลังไปเลยเพราะฉะนั้นปีที่แล้วก็เป็นตัวเลขเป็นแสนจาก40ล้าน
ค่ะ
ปีนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าเฮ้ยอาจจะถึง10ล้านนะครับมีการคาดการณ์สำหรับบางแต่ดูจากการนี้แล้วคงต้องมารอดูว่าเพราะวันไม่ใช่แค่นี้หลายๆประเทศและยิ่งสิ่งที่สำคัญในการหนึ่งก็คือโอมิครอนกำลังเล่นงานหลายประเทศประเทศที่น่าเป็นห่วงอันหนึ่งก็คือจีนเพราะว่าจีนเขาใช้ zero COVID
อืม ค่ะ
ป้องกันทีนี้ป้ายตัวนี้มันเล่นงานเร็วอย่าลืมว่าจีนเป็น1ใน4ของท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ยอมรับว่าน่าเป็นห่วงที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี้เป็นส่วนแรกอันที่สองที่จะน่าเป็นห่วงอีกอันหนึ่งก็คือว่าพอเกิดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยฮะมันจะเกิดเป็นปัญหาเรื่องของอะไรครับ supply chain เรื่องของไอ้ต่างๆ semiconductor นะครับหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันจะมีประเด็นปัญหาความไม่เพียงพอซึ่งอันนี้จะไปสร้างแรงกดดันต่อเรื่องของอะไรครับต่อตัวธุรกิจที่ดำเนินการ SME แล้วก็ที่สำคัญอันหนึ่งในบางประเทศก็กลัวเหลือเกินจะมีโรคตัวเงินเฟ้อที่สูงขึ้นเกิดจากไอ้ตัว supply นะครับมันชักจะกระตุกนะครับแล้วก็อย่างบางประเทศนะฮะมีเรื่องของอะไรครับแรงงานเนี่ยไม่ไปทำงานไม่พอเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาของเงินเฟ้อแต่ในเมืองไทยเราคงคิดว่าตัวนี้คงไม่ใช่เท่าไหร่เงินเฟ้อของเราต่ำอย่างบางประเทศในญี่ปุ่นก็ต่ำแต่ว่าตัวนี้มันกระทบกับเราเพราะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดมีปัญหาเรื่อง
อืม
supply chain เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เรื่องของการส่งออกซึ่งปีที่แล้วเราได้อานิสงส์เนี่ยประมาณขยายตัว 15% ปีนี้ทางการหวังไว้ 3% 4% นะครับเพราะว่าปีที่แล้วฐานสูงตัวนี้ก็อาจจะถูกกระทบขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแต่ในความเห็นส่วนตัวนะฮะผมยังคิดว่าปีนี้นะฮะเศรษฐกิจโลกยังขยายตัวแม้ว่าจะมีเรื่องของโอมิครอน โอมิครอนนะครับแล้วก็อีกการหนึ่งการส่งออกของเราเนี่ยผมยังคิดว่าไปได้ถึง
ค่ะ
4-5% นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับมาตรการที่เราจะต้องมีการดูแลทั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ โรคภัยไข้เจ็บกับตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการส่งออกเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ในเรื่องของการใช้งบประมาณเพื่อรองรับกับประเด็นปัญหา3เรื่องเรื่องของความเพียงพอของสุขภาพเรื่องของวัคซีนตัวที่2ดูแล เรียกว่าบรรเทากับตัวที่3ที่สำคัญมากก็คือที่เราอ่อนไปหน่อยใน 2-3 ปีที่มาคือตัวกระตุ้นซึ่งปีนี้จำเป็นอย่างยิ่งเพราะมิฉะนั้น การขยายตัวที่เขาคาดไว้ประมาณสักปีนี้ 3% นะครับถ้าสมมติได้ 3% เนี่ยดูแล้วมันก็ยังอ่อนเพราะว่าโดยเฉลี่ยของอาเซียนเนี่ยประมาณ 5% กว่าเพราะฉะนั้นมาตรการที่สำคัญในการหนึ่งคู่ขนานไปกับเรื่องของดูแลโรคภัยไข้เจ็บก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการขยายตัวให้รวดเร็วเพื่อที่จะกระจายให้ทั่วถึงเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ค่ะ อืม
SME หรือรากหญ้าเนี่ยมาได้รับผลพวงจากการฟื้นตัวเนี่ยน้อยกว่าบริษัทใหญ่ๆอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องมีการดูแลครับ
ค่ะอาจารย์พูดถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นใน ลักษณะเป็นมาตรการกระตุ้นการบริโภคซะมากกว่านะคะอาจารย์พวกมาตรการคนละครึ่งเรารักกันเราชนะเราเที่ยวด้วยกันอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์มองเห็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรที่ดูจะเป็นน้ำเป็นเนื้อที่ผ่านมาไหมหรือถ้ามัน จะมีถ้ายังมองไม่เห็นจะเป็นคำแนะนำยังไงไหมคะ
อะไรนะครับขอสิ้นหนึ่งเสียงมันอุ้ยครับช่วยทวนหน่อยครับ
อ๋อค่ะ ถามถึงเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ผ่านมาเนี่ยค่ะอาจารย์ส่วนใหญ่มันจะเป็นมาตรการพวกกระตุ้นเรื่องการใช้จ่ายการบริโภคมากกว่าอาจารย์คิดว่ามันพอไหมคะ
พวกนี้นะผมคิดว่าต้องกระตุ้นต่อไปแน่นอนครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยเพราะว่าอย่างในปีที่แล้วถ้าไม่มีตัวนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็มันจะมีสำคัญมากเพราะฉะนั้นในกรณีพวกนี้ยังต้องดำเนินการต่อเพราะว่ามันยังไม่กลับเข้ามาสู่ภาวะปกติเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องเตรียมตัวนี้แต่รัฐบาลปีนี้ก็มีงบประมาณนะครับที่ดูตัวเลขแล้วนะฮะ พอที่จะกระตุ้นได้เนี่ยนะครับส่วนหนึ่งจากไอ้ตัว500,000 ล้านที่อาจจะเหลือ200,000 กว่าล้านบวกกับไอ้ตัวงบปกติ ที่มันมีอยู่ประมาณ 5-6 แสนล้านเพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่ารัฐบาลเองนะฮะอยู่ในวิสัยที่จะช่วยเหลือนอกเหนือจากการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วช่วยบรรเทาส่วนนี้ได้นะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือรัฐบาลเองก็ได้มีการอะไรครับขยายเขาเรียกว่า มาตรการของดัชนีตัววัดเสถียรภาพนะครับจากไอ้การมี หนี้สาธารณะจำกัดไว้ที่ 60% ต่อ GDP ขยายให้เป็น 70% ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดความจำเป็นจริงๆนะฮะรัฐบาลก็อยู่ในวิสัยที่จะทำได้ปัญหาอยู่ที่ไม่ใช่ตัวงบประมาณเท่าไหร่นะครับอย่างงบประมาณเท่าปัญหาเลยดีแต่ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพในการบริหารทางด้านงบประมาณของรัฐบาลซึ่งจะเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ อืม
2-3 เรื่องเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับหรือการช่วยเหลือบรรเทาเรื่องของโควิดช่วยเหลือบรรเทากับกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันมีอัตราการเติบโตที่ขยายตัวได้สูงขึ้นกับตัวที่2แก้ไขปัญหาเพราะโควิดเนี่ยทำให้ช่องว่างระหว่างรวยกับจนเนี่ยในทุกประเทศต่างๆคล้ายๆกันขยายตัวออกมาเยอะมากเลย
ถ่างขึ้นมาก ค่ะ
และการฟื้นตัวนี้ยังไม่ปกติเพราะว่าถ้าเราปีนี้ฟื้นตัว 3% นะกว่าจะฟื้นตัวเข้าไปสู่ 2019 เนี่ยยังต้องรออีก เพราะฉะนั้นรอยแผลเป็นที่จะกระทบกับรากหญ้ากับพวกที่อยู่ในฐานะลำบากยังคงมีอยู่ซึ่งอันนี้เป็นส่วนที่รัฐบาลคงจะต้องให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทากับความทุกข์ลำบากของคนเหล่านี้ด้วยครับ
ค่ะอาจารย์การลงทุนภาครัฐล่ะคะอาจารย์ดูแล้วตอนนี้เป็นน้ำเป็นเนื้อบ้างหรือยังคะ
อะไรนะครับ
การลงทุนภาครัฐนะคะอาจารย์แนะนำยังไงบ้างคะการลงทุนภาครัฐที่จะเกิดขึ้น
ลงทุนภาครัฐจริงๆแล้วรัฐบาลเองก็มีนโยบายตรงนี้ ที่ผ่านมาลงทุนภาครัฐนะฮะเราจะเห็นได้ว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเราดูตัวพรก. 1.5 ล้านล้านนะครับ
ค่ะ
อันแรก1ล้านล้านอันที่2 500,000 ล้านโครงสร้างเหมือนกันเป๊ะเลยใช้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโควิดเนี่ยน้อยมาก นะครับอย่างอันแรกเนี่ยประมาณสัก 45,000 อันที่2เนี่ย 30,000 แล้วก็ใช้กับตัวบรรเทาเนี่ยเยอะในอันแรกเนี่ยนะครับปรากฏว่าต้องการใช้ประมาณสัก 550,000 ตอนหลังไม่พอต้องไปหยิบยืมไอ้ส่วนที่เป็นการกระตุ้นนะครับลงมานะครับในตัวที่2ที่เป็น500,000 ล้านไอ้ตัวกระตุ้นก็มีส่วนน้อยกว่าไอ้ตัวบรรเทาเพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่าตัวบรรเทาเนี่ยยังต้องมีอยู่แน่นอนแต่ว่าเรื่องของการกระตุ้นตัวนี้เป็นความสำคัญมากเพราะถ้าไม่กระตุ้นอัตราการเติบโตเราขยายตัวช้าปัญหาของเรื่องของอะไรครับการฟื้นตัวช้าปั๊บเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่ออะไรครับธุรกิจแล้วก็ทางรากหญ้าทั่วไปเพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่าจะต้องมาเน้นไอ้ที่ตัวนี้ซึ่งตัวนี้นะครับรัฐบาลมีโครงการอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการเน้นเรื่องของ infrastructure เรื่องอะไรต่างเหล่านี้เพราะฉะนั้นถ้ามันมีการกระตุ้นตัวนี้มันจะช่วยเขาเรียก spill over ไปสู่การลงทุนของภาคเอกชนตามมาด้วยแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือการบริโภคของภาคเอกชนแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันดีอยู่อันหนึ่งทั้งที่เรากำลังอยู่ในภาวะที่ดูแล้วมันไม่น่าที่จะ สบายใจเลยผมก็คิดว่าถ้าเรามองให้ข้ามช็อตลงไปนะครับว่าถ้าเรานะซึ่งเราก็บริหารไอ้ตัวนี้ได้ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันไม่มีการกลายพันธุ์จนผิดปกติไปนะครับเพราะว่าบางคนก็เตือนว่าอันนี้มันอาจจะมีการถ้ามันเป็นลักษณะโอมิครอนอย่างที่เราบอกเศรษฐกิจโลกก็ยังมีการฟื้นตัวเพียงแต่ต้องรอดูตรงนี้ให้สถานการณ์เนี่ยยับยั้งอย่าให้มันบานปลายไปทั้งนั้นเองเพราะฉะนั้นเมื่อมาออกมาเป็นลักษณะนี้สิ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลจะต้องคำนึงถึงอันหนึ่งนะครับก็คือเป็นมาตรการที่สำคัญมากที่สุดอันหนึ่งก็คือมาตรการหลังไอ้ตัวโควิดซึ่งในส่วนนี้ผมก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เรายังมีการพูดน้อยมากนะครับมาตรการหลังโควิดไม่ต้องเลยฮะมาตรการหนึ่งในนั้นก็คือว่า
อืม
ตัวเศรษฐกิจเราเนี่ยเพราะเนื่องจากการกระตุ้นของเราเนี่ยหนึ่งกระตุ้นไม่เพียงพอสองกระตุ้นยังไม่ตรงประเด็นปัญหาก็คือว่าอัตราการเติบโตของเราเนี่ยมันถึงช้ากว่า อาเซียนของเรายกตัวอย่างง่ายๆในปีที่ผ่านมาเนี่ยอาเซียนนะครับอัตราการขยายตัวโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับประมาณ 2.9 ดูนะครับอาเซียนในที่นี้คือไม่รวมลาวพม่ากัมพูชานะครับ
ค่ะ
โดยไม่รวมสิงคโปร์ของเราเนี่ยปีที่แล้ว 1% เห็นไหมครับของเราเนี่ยต่ำกว่าเขาคือขยายตัวหนึ่งปีนี้ถ้าเราได้3 ต่อให้ 4 เฉลี่ยของประเทศต่างๆเหล่านี้ 5% กว่าอันนี้ก็เป็นการบอกให้เห็นชัดว่ามันเป็นเรื่องอะไรครับมันเป็นภารกิจที่รัฐบาลคงจะต้องคำนึงถึงคู่ขนานไปกับการดูแลเรื่องของสุขภาพดูแลเรื่องการกระตุ้นแต่เรื่องของการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันข้อที่1ครับคุณภาพในการกระตุ้นเพื่อลดในความแตกต่างอันนี้ก็คือผมคิดว่าเป็นการบ้าน2เรื่องนะฮะที่ผมคิดว่า
อืม
เป็นเครื่องที่รัฐบาลจะต้องเน้นเพราะที่ผ่านมาเราทำได้ดีเรื่องของดูแลโควิดพยายามกระตุ้นดูแลความลำบากชั่วคราวนะครับแต่ตรงที่เป็นถาวรนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องโครงสร้างกับเรื่องของการแก้ไข ประสิทธิภาพหรือความสามารถการพวกนี้ผมคิดว่าเรายังทำไม่เพียงพออันนี้ก็เป็นภารกิจที่รัฐบาลจะต้องคำนึงถึงใน2ประเด็นนี้ครับ
ค่ะอาจารย์ชวนอาจารย์คุยเรื่องเงินเฟ้อสักหน่อยนะคะอาจารย์เพราะว่าเรื่องของเฟด ที่มีประกาศรายงานออกมาเมื่อคืนเนี่ยนะคะบอกว่าทำท่าทำทีแล้วเหมือนกับว่าจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการไว้อะค่ะอาจารย์
โอเค กับจริงๆแล้วเงินเฟ้อนะฮะเราจะสังเกตดูนะครับหลายคนก็ตื่นเต้นหลายคนก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยเพราะฉะนั้นในกรณีที่มันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ในกรณีอเมริกาเนี่ยตื่นเต้น เพราะว่าเงินเฟ้ออเมริกานะฮะสูงสุดในรอบ40 ปี นะที่ผ่านมานะครับของสหภาพยุโรปพวกยูโรโซนก็สูงสุดในรอบตั้งแต่มีเงินสกุลยูโรก็ประมาณ22 ปี 21-22 ปี นะครับแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คืออเมริกานั้นนะครับ ต้องการที่จะละคุณนะครับรู้ว่าถึงจุดหนึ่งแต่บางคนก็มีความรู้สึกว่าเงินเฟ้ออาจจะ ถาวรนะไปถึง5 ปีแต่อย่างไรก็ตามธนาคารกลางของอเมริกาก็ได้มีการเตรียมการเพื่อไม่ให้สถานการณ์มันบานปลายหนึ่งในนั้นนะฮะเราจะเห็นได้ชัดจะอะไรครับเลิก QE นะครับเร็วมาก ประมาณเดือนมีนาเนี่ยผมคิดว่าไอ้120,000เนี่ยนะครับ ต่อเดือนเนี่ยนะจบไปแล้วแล้วก็อันนี้ดอกเบี้ยจะขึ้นเร็วกว่าที่คาดก็มีการคาดว่าไม่ต่ำกว่า2
อืม
ครั้งแต่ในสหภาพยุโรปนั้นปรากฏว่า เห็นด้วยว่าเงินเฟ้อมันสูงขึ้นนะครับแต่ขณะเดียวกันเขาคิดว่าประมาณอีกสักปีหนึ่งสถานการณ์ก็จะค่อยกลับมาดีขึ้นแล้วก็ข้อ2เขายังมองว่าเศรษฐกิจเขายังจำเป็นต้องกระตุ้นเพราะมีเรื่องโอมิครอนเพราะฉะนั้นยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าจะมีการ
ค่ะ
เรียกว่าลดเรื่องของ QE ลงจาก
อืม
80,000 ต่อเดือนนะฮะในที่สุดก็จะเหลือประมาณ 20,000 แต่ในกรณีของ ประเทศอื่นอย่างเช่นญี่ปุ่นเงินเฟ้อไม่เกิดประเทศไทยเงินเฟ้อเรายังไม่มีเพราะในกรณีเงินเฟ้อต่างๆเหล่านี้นะครับก็คงจะต้องเป็นสิ่งที่แล้วแต่แต่ละประเทศเพียงแต่สิ่งที่ประเทศต่างๆเกรงกันนะครับว่าคืออย่างในอเมริกากลัวว่าอย่าให้เกิดเงินเฟ้อเหมือนกับปี 1970 กว่าตอนนั้นถาวรแต่อย่างน้อยที่สุดเราจะเห็นว่าธนาคารกลางนะฮะก็มีเครื่องไม้เครื่องมือพยายามจะป้องปรามที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นในประเด็นเงินเฟ้อก็น่าติดตามแต่ก็ไม่ต้องไปห่วง เป็นห่วงจนมากจนเกินไปนะครับนักวิชาการนัก เศรษฐศาสตร์แบ่งเป็น2กลุ่มฮะกลุ่มหนึ่งก็เรียกว่าเฮ้ยมันนานอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกเฮ้ยมันชั่วคราวแบบนานหน่อยชั่วคราวแบบนานหน่อยก็คือเงินเฟ้อยังสูงตลอดปีนี้พอปีหน้าเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นประเด็นที่น่าติดตามแต่ไม่ต้องตื่นเต้นจนเกินไปครับ
อืมค่ะอาจารย์อยากจะฝากอะไรส่งท้ายกับคุณผู้ฟังหน่อยไหมคะ
ก็คงจะไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าเราดูจากตอนนี้ก็มีความน่ากลัวแต่ถ้าเรามองข้ามช็อตไปนะครับว่าถ้ามันไม่มีการกลายพันธุ์จนน่ากลัวจนเกินไปนักเครื่องมือต่างๆในโลกที่ตั้งแต่เรื่องของการดำเนินมาตรการคู่ขนานบวกกับเรื่องวัคซีนต่างๆที่กำลังขยายตัวเยอะแยะแล้วก็ในอนาคตก็มีเครื่องไอวัคซีนประเภทใหม่นะครับที่ใช้โปรตีนนะโนวาแวคอะไรพวกนี้เข้ามาเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าจะเป็นตัวช่วยทำให้เราสามารถที่จะอยู่กับไอ้ตัวโควิดได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะอยู่กับเราอีกนานมากเลยแต่สามารถอยู่ได้ในขณะที่คู่ขนานไปก็เหมือนกับจนก็หวังว่าในที่สุดนะฮะมันก็กลายมาเป็นเขาเรียกว่าโรคประจำถิ่นที่ตรงนั้นแต่สิ่งที่ต้องระวังมากก็คือว่าอย่าไปมองโลกในแง่ดีจนเกินไปเพราะความเป็นไปได้สิ่งที่คาดไม่ถึงนะครับเช่นมีการกลายพันธุ์อะไรต่างๆเหล่านี้ต้องฟังไว้นะครับและที่สำคัญที่อันนี้ไม่ได้อยู่ในวิสัยเราที่น่าเศร้าก็คือว่าประเทศนะครับที่เจริญเนี่ยคุมวัคซีน
ค่ะ ค่ะ อื ม
75% ไอ้ที่เหลือแย่มีวัคซีนแค่
<chuckles>
25% บางประเทศเนี่ยยังไม่ถึง
ค่ะ
5% เลยตัวนี้แหละครับที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการกลายพันธุ์เพราะถ้าเกิดปล่อยให้ประเทศต่างๆเหล่านี้มันมีการติดเชื้อเยอะๆมันก็จะกลายพันธุ์แต่ก็มีข้อดีอยู่อย่างแอฟริกาคนติดเชื้อเยอะไปไปมาๆก็เลยมีเครื่องป้องกันได้เร็ว
มีภูมิกัน <chuckles> มีภูมิธรรมชาติเลย
ปรากฏว่าโอมิครอนปรากฏเจอประเภทนี้ เริ่มลดลงครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดไอ้เรื่องความแตกต่างในด้านของวัคซีนกับเรื่องของการดำเนินมาตรการของประเทศที่มันรวยที่เห็นแก่ตัวนะฮะในกรณีก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาเองต้องอะไรครับแบกรับกับไอ้ความเดือดร้อนที่มาจากนโยบายของตัวเองด้วยครับที่ไม่ยอมปล่อยให้ประเทศอื่นนะได้รับการสนับสนุนเพื่อที่จะให้ไอ้เรื่องของปัญหาวัคซีนเนี่ยมันลดน้อยลงอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเป็นส่วนเหตุของเขาเรียกว่าอะไร
อืม
man-made เป็นปัญหาที่มาจากมนุษย์ที่ทำมาจากนโยบายความเห็นแก่ตัวของประเทศที่พัฒนาครับ
แหมอาจารย์พูดอย่างนี้นึกถึงอเมริกาเลยนะยอดติดเป็นล้านนะคะอาจารย์ตอนนี้ค่ะแต่ละวันแต่ละวัน สหรัฐนี่หนักหน่วงอืม
ใช่ครับ ในอังกฤษ ฝรั่งเศส เห็นไหมครับเห็นชัดเลย1 2 3 เนี่ยอยู่ที่ตรงนี้
ฝรั่งเศสที่ 300,000 กว่าค่ะ
ใช่ครับ
อังกฤษนี่ก็ 200,000ประมาณนี้นะคะอาจารย์
เพราะฉะนั้นนี้ก็ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ใช่เพียงแต่นโยบายรัฐบาลเท่านั้นเองผมคิดว่าประชาชนกับ
นี่แหละสำคัญ
ธุรกิจต่างๆเหล่านี้จะต้องให้ความสำคัญให้กับตัวเองกับอะไรครับกับไอ้ส่วนที่เราเกี่ยวข้องด้วยซึ่งอันนี้ถึงจะทำให้การ เผชิญหน้ากับไอ้ภัยคุกคามพวกนี้มันลดความรุนแรงลงซึ่งในกรณีเป็นสิ่งที่ต้องพูดง่ายเป็นความร่วมมือ ทั้งกระบวนการเลยทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ทั่วทั้งประเทศเพราะว่ามันมาจากจุดไหนก็ได้ครับเรื่องของพรมแดนเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ขึ้นอยู่กับว่าถ้าประเทศไหนความร่วมมือได้ใกล้ชิดแล้วก็มีการเคร่งครัดนะครับในเรื่องของการดูแลต่างๆเหล่านี้นะผมก็คิดว่าจะได้ผลกระทบที่น้อยกว่าเพื่อนครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของ ประเด็นไม่ใช่อยู่ที่ภาครัฐอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับภาคเอกชนแล้วก็ ภาคครัวเรือนกับของบุคคลว่าจะมีส่วนในการรับผิดชอบต่อสถานการณ์ที่จะรุนแรงหรือน้อยลงไปร่วมกันครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์สมชายคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุยกันนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ